คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาแซวป๋อกับพี่จ้านกันอีกแล้วนะคะ เริ่มต้นกันที่คลิปแรกกันเลยนะคะ คือคลิปนี้เราเห็นแล้วเราก็คือแบบ หมั่นเขี้ยวพี่จ้านจริงๆแหละ พี่แกก็น่าตีจริง ๆนะคะ แต่สังเกตว่าน้องยังตีแบบไม่ทันโดน พี่แกก็เด้งก่อนซะแล้วนะคะ คืออารมณ์ประมาณว่าเดินผ่านแฟน แล้วแฟนก็ชอบตีก้นเราไง ก็รู้แหละว่ามันจะตีเราก็เด้งก่อนซะเลย เป็นแบบนั้นจริง ๆ นะ ส่วนใครที่แฟนชอบตีก้นนะคะ รายงานตัวหน่อยนะคะ แล้วคลิปต่อไปเนี่ยเราก็ยังอยู่กันที่เรื่องลูกพีชของพี่จ้านนะคะ ยังไม่จบนะคะ ทุกคนดูค่ะ ดูจากในคลิปแล้วก็คือแบบ คือลูกพีชของพี่จ้านเนี่ยมันก็คือแบบงามงอนสวยงามจริงๆนั่นแหละค่ะ ก็คือแบบ จะพูดว่ายังไงดีเนี่ยแอดเชื่อเหลือเกินนะคะ ว่ามีคนจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่แอบสังเกตลูกพีชของพี่นะคะ โดยเฉพาะแฟนคลับอย่างเราๆค่ะ เพราะว่าลูกพีชของพี่เนี่ย มันน่าดูมาก แล้วเราก็มากันอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือคลิปนี้เนี่ยพี่จ้านของเราเนี่ยก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้านอนนะคะ ทุกคนคือพี่แกก็เคยแบบเคยให้สัมภาษณ์แล้วว่าแกชอบนอนแบบ ล่อนจ้อนอะไรประมาณนั้นนะคะ คือตอนที่แฟนคลับอย่างเราเราเห็นคลิปนี้นะคะ ก็แบบโอ๊ยหัวใจจะวายคือทำไมพี่ทำแบบนี้คะคือแอดให้ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยแอดก็อยากจะถามทุกคนนะคะ ว่าผ้าห่มพี่อะสีอะไรคะใครตอบได้บ้าง เราก็มากันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ทุกคนคือคลิปนี้นะก็จะเห็นว่าพี่จ้านของเราเนี่ยหวงชินจังมากนะคะ ก็จะเห็นว่ามีทีมงานคนนึงค่ะ พยายามจะไปจับปิกาจูของชินจังเรานะคะพี่จ้านก็คือแบบตีมือเลยนี่อย่ามาจับนะฉันหวง ชินจังของฉันฉันหวงเธออย่ามาจับมั่วๆนะไม่ได้นะ คือคลิปนี้เนี่ยเราขำพี่มากนะคะ ทุกคนแล้วเราก็มากันอีกคลิปนึงค่ะ คือคลิปนี้เนี่ยจะเห็นว่าพี่เนี่ยเดินมานั่งข้างหยางจือของเรานะคะ แล้วก็ดูค่ะจังหวะที่พี่แบบกระตุกคิ้วนะคะหยางจือของเรานี่ก็แบบว่า เขินนะใครไม่เขินบ้างอะเจอพี่ทำแบบเนี้ยแล้วทีนี้แอดก็จะพาทุกคนมาดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องที่พี่จ้านของเราเนี่ยส่งจุ๊บให้ป๋อนั่นเองนะคะ ทุกคนคือให้สังเกตดูนะคะ เหมือนว่าท่านป๋อของเราเนี่ยก็จะเห็นนะคะ ว่ามีกล้องถ่ายอยู่นะคะ แต่พี่จ้านของเราเนี่ยอาจจะไม่รู้นะคะ คือพี่จ้านของเราเนี่ยคงจะคิดว่า มีม่านบังอยู่ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเห็นนะคะ ก็ส่งจุ๊บให้น้องนะคะ ทุกคนดูเงาค่ะ คือท่านป๋อของเราเนี่ยก็อารมณ์ประมาณว่าเธออยากทำอะไร เธอก็ทำไปเลยจ้าที่รักหวานช่างภาพนะครับคุณอยากถ่ายก็ถ่ายไปเลย ผมไม่ห้าม อยากให้โลกรับรู้เรื่องของเรามาก อะไรประมาณนั้นนะทุกคน แล้วทีนี้อาจจะพาทุกคนมาดูเป็นคลิปที่หลาย ๆ คนอะตกหลุมรักท่านป๋อของเรานะคะ คือตอนแอดเห็นคลิปเนี้ยตอนที่ป๋อเอามือขึ้นมาเสยผมตัวเองนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วพี่สาวอะฉีกสัญญาพี่น้องทันทีนะคะ เราก็เพิ่งเข้าใจวันนี้นะคะ ว่าหล่อวัวตายควายล้มนะมันเป็นยังไงนะคะ แต่เราเป็นคนนี่ว่า เราจะตายไม่ได้เราจะล้มไม่ได้เราเป็นคนท่องไว้ท่องไว้เราเป็นคน คือดูคลิปหล่อเท่ของท่านป๋อของเราไปแล้วนะคะ ทีนี้แอดก็จะพาทุกคนมาดูท่านป๋อของเราเต้นเขียวหมินะคะ ว่าแบบเขาจะน่ารักขนาดไหนนะคะ ทุกคนอุ้ยน่ารักมากค่ะน่ารักจริง ๆ คือท่านป๋อของเราเนี่ยพอเต้นจบเพลงนะคะ ท่านก็คือแบบมีอาการแบบเขินเขินมากแบบอารมณ์ประมาณว่าโอ๊ยฉันทำอะไรลงไปเนี่ยแล้วแอดก็จะมาพูดถึงคลิปที่หลาย ๆ คนอ่ะกำลังพูดถึงกันอยู่นะคะ ทุกคนนั่นก็คือคลิปที่พี่ค่ะ เดินไปหาน้องนะคะ แล้วน้องก็คือแบบอาแขนรอเลยจ้ารอกอดเลยจ้า ทุกคนคิดว่าเขาจะกอดกันไหมคะเพราะว่าคลิปเนี่ยโดนตัดไปนะคะแต่แอดเชื่อเหลือเกินนะคะว่ากอด1,000,000%ค่ะ แล้วอย่าลืม1คอมเมนต์เท่ากับ1กำลังใจนะคะ